ก็ปรากฏสำนักข่าวอิสราได้มีการลงข่าวว่าอินฟูคนดังคนนี้ ที่มีความสนิทสนมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและท่านรองนายกนะครับได้รับงาน นะครับประเภทเจาะจง ไองานประเภทเจาะจงคืองานจิ้มเลยอยากจะจ้างใครวงเงินไม่เกิน500,000จิ้ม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 เนี่ยได้ไปหลายสัญญานะครับก็เลยเกิดคำถามเกี่ยวขึ้นมาจากสำนักข่าวอิสลามมีพยานหลักฐานครบถ้วน นะครับไอ้ก็อยากจะถามว่าเอ้าก็ในเมื่ออินฟูคนนี้นะครับบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วทำไมได้รับงานประเภทเจาะจงเนี่ยหลายสัญญาจากกระทรวงเกษตรซึ่ง นะครับเราก็จะเห็นภาพท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับกับท่านอินฟูที่ถ่ายรูปคู่กันนะ ไปไหนมาไหนอะไรต่างๆนะไปงานแต่งไปอะไรต่างๆนะครับนะอินฟูเรียก ท่านรัฐมนตรีว่าพี่ นะครับ ท่านรัฐมนตรีก็เรียกว่าน้องรักนะครับความสัมพันธ์ยาวนานอะไรต่างๆเนี่ยและการได้งานประเภทแบบเจาะจงไม่เกิน500,000เนี่ยหลายสัญญาเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสสไอซ์รักชนกแห่งพรรค ประชาชนต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณอันนี้คือจุดแข็งของสสไอเลย นะครับจุดแข็งของเขาเลยเขาตรวจสอบการใช้งบประมาณ เพราะอย่าลืมพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน ไม่สามารถไปสร้างประโยชน์อะไรกับสังคมได้นอกจากการตรวจสอบการใช้งบประมาณ ตรวจสอบนโยบายจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเพราะพวกนี้มันเงินภาษีทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็สสไอก็ต้องตรวจสอบว่าอินฟูคนนี้ นะครับ ได้รับงานจากกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองที่ตัวเองพูดสนิทสนานสนิทกันนะมีวันนี้เพราะพี่ให้ นะครับนะ ได้งานมาเนี่ยโปร่งใสหรือเปล่า นะโปร่งใสไหม นะครับถูกต้องไหมนะครับเราไปดูกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยโอ้โหเราไปดูนะครับนะเราดูเราจะรู้นะครับ เนี่ยนะในหมวด2ของเขาเรียกอะไรวะเนี่ยกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างนะครับนะเราต้องอ่านหนังสือหน้าตาสว่างนะพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานภาครัฐ260ไปดูหมวด2นะครับหมวด2นะครับ หมวด2เขาบอกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริต นะครับมาตรา16เพื่อเกิดความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้าง ว่าไม่เล่นพรรคเล่นพวก ไม่ได้เอาเฉพาะพวกหัวคะแนนนักการเมืองพรีเซนเตอร์ของนักการเมืองเนี่ยมารับงานเนี่ยนะครับในมาตรา16เพื่อความโปร่งใสให้หน่วยงานของรัฐจัดให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการสังเกตการขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างเฮ้ย รัฐมนตรีกับคนที่รับงานในพวกเดียวกันหรือเปล่าในยกตัวอย่างนะผู้ภาษาชาวบ้านนะครับและในมาตรา18ของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างนะครับพี่น้องประชาชนไปเข้า Google ไปหาดูจดเลขมาตรา นะครับให้รัฐเนี่ยทำข้อตกลงคุณธรรมตามโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริต นะครับนะให้ลง ทำสัญญาคุณธรรม นะว่ายืนยันนะครับไม่รู้จัก ไม่รู้จักกับคนจัดซื้อจัดจ้างไม่รู้จักกับผู้บริหารไม่รู้จักไม่มีส่วนได้เสียไม่เคยสนิทสนมชิดเชื้ออะไรต่างๆจะไม่ทุจริตไม่คดโกงไม่อะไรต่างๆนะครับ ต้องทำข้อตกลงคุณธรรมเอายกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างนะเอาผมบอกตรงๆก็ได้ผมเป็นที่ปรึกษา บริษัทใหญ่ นะครับนะบริษัทใหญ่มากเลยแต่ผมไม่บอกว่าใครนะครับในการที่ผมจะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก่อนจะเซ็นสัญญาเขาถามว่าคุณรู้จักผู้บริหารไหมรู้จักใครบ้าง นะถ้ารู้จักเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะจ้างเราแสดงว่าเรามีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่คุณรู้จักผู้บริหารระดับ VP ขึ้นไปไหมก็คือระดับรองประธาน นะครับนะ นะครับเขาจะถามเลยคุณรู้จักใครไหมถ้ารู้จักเขาจะไม่จ้าง นะครับเนี่ยผมก็เป็นที่ปรึกษาเขาถามว่าผมไม่รู้จักใครเลยเขาจ้าง ถ้าบริษัทที่มีธรรมาภิบาลก็เหมือนกับอย่าง ฮีโร่เนี่ยนะครับไปรับงานกระทรวงเนี่ยต้องถามว่ารู้จักใครไหม ถ้ารู้จักคนใหญ่คนโตมากถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยเขาไม่จ้างนะเพราะว่าอะไรมันเกิดผลประโยชน์ขัดกันนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเอื้อประโยชน์กันอันนี้เป็นหัวคะแนนช่วยหาเสียงอะไรยกตัวอย่าง นะครับอันนี้พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าโอ้ยทำไมฮีโร่บางคนได้งานหลายสัญญาเลยแบบจิ้ม แบบเจาะจงหรือแบบจิ้มรู้จักแบบจิ้มนะจิ้มเลยอยากได้ใครเอาไม่เกิน500,000เอาคนนี้ไปไง สมมุตินะก็รับได้เลยครับ การจัดซื้อจัดจ้างนะครับท่านไปดูในหมวด6ตั้งแต่มาตรา นะครับมาตรา55นะครับวิธีการจัดจ้างมีวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปครับนะครับอันนี้ข้อแรกอันที่2วิธีการคัดเลือกดูจากคุณสมบัติแต่ก็ต้องมีคู่เทียบ มีพระอันดับไม่น้อยกว่า3รายอันสุดท้ายวิธีการเฉพาะเจาะจงครับ นะครับดูแล้วมีคุณสมบัติแล้วก็เรียกมาแล้วก็เป็นไงต่อรองราคานิดหน่อย นะครับแล้วก็เป็นไงเขาเรียกวงเงินเล็กน้อยไม่เกิน500,000นะครับตามกฎกระทรวงที่ออกตาม มาตรา96วรรค2เพราะฉะนั้นการจัดซื้อจัดจ้างมี100,000 บาทแต่วิธีเฉพาะเจาะจงก็คือว่า นะครับ นะถ้าไม่เกิน500,000นี่ก็เรียกมาแล้วก็จิ้มแล้วจ้างได้เลย นะครับตอนราคานิดหน่อยเรียบร้อยจ้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สสไอก็ ถามไปยังท่านอินฟูว่าทำไมได้รับงานกระทรวงเกษตรหลายสัญญา5 หรือ 7 สัญญาผมไม่รู้นะต้องดูจากสำนักข่าวอิสระใครอยากดูไปดูนะ5 สัญญาจะทำไมได้เยอะจังทำไมคนอื่นไม่ได้ นะทำไมกรมต่างๆในกระทรวงเกษตรถึงจิ้มมายังอินฟูคนนี้ตอนนี้แหละจะเริ่มกระบวนการ นะครับเริ่มกระบวนการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของท่านสสไอ นะครับ นะพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบที่ว่า นะอินฟูนี่รู้จักใครในกระทรวงเกษตรไหมรู้จักผู้บริหารไหมถ้ารู้จักมันโปร่งใสมันก็ตรวจสอบไปมีทุจริตไหมมีอะไรต่างนี่แหละครับมันจุดเริ่มต้น ท่านทราบไหมเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยกับผู้รับเหมานะลูกความผมเนี่ยรับเหมาก่อสร้างรับเหมาทำนู่นทำนี่นะครับเขาเล่าให้ฟังเขาบอกงี้ เขาบอกอาจารย์เด นะครับอาจารย์เดทราบไหมตอนเนี้ยอบจ.เทศบาลอะไรหน่วยงานราชการนะอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นเนี่ยไอ้ประเภทไม่เกิน500,000เนี่ยเราไม่ต้องเสนอตัวเข้าไปเลยไม่ต้องเสนอหน้าเขาเอาเฉพาะพวกหัวคะแนน นะครับพวกหัวคะแนนทั้งนั้นเนี่ย หัวคะแนนที่เคยหาเสียงให้เขาเนี่ยพรรคพวกญาติเมียพี่น้องลูกน้องตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็รับงานนะครับไม่เกิน500,000ไม่เกิน500,000ลองคิดดูเนี่ยไม่เกิน500,000สมมติว่า10งานก็เท่าไหร่ โอ้โหคูณเข้าไปเดี๋ยวเท่าไหร่ละ100งานเท่าไหร่ มันเป็นวิธีการปล้นเงินภาษีของประชาชนเนี่ย นะวิธีการปล้นเงินภาษีของประชาชนเนี่ยนะออกไปแบบโอ้โหประเทศเราแม่กระจนอยู่แล้วเงินก็ไม่ค่อยมีเงินท้องถิ่นแทนจะไปดูแลประชาชนแม่ก็ดูแลหัวคะแนนใครช่วยกูหาเสียงลูกเมียเมียหลวงเมียน้อยข้าทาสบริวารมันก็เอางานประเภทไม่เกิน500,000ไปหมด ลูกความผมบอกว่าไอ้งานประเภทนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเลยไม่มีโอกาสเขามีให้ไว้สำหรับพวกหัวคะแนนพวกช่วยหาเสียงพวกลูกเมียบริษัทในเครือของนักการเมืองหมด นะครับก็เราไม่สงสัยทำไมอยากจะเป็นนายกอบจวะ ทำไมอยากจะเป็นนายกเล็กวะนายกอบจนายกเทศมนตรีเพราะอะไรเงินเดือนมันไม่กี่ตังค์ บางคนแม่งอยากจะเป็นตลอดชีพเลยเหมือนใบขับขี่เลยเพราะอะไรรวย นะครับมันสามารถบอกเลยว่าคุณลงทุนไปสมมุติว่างบประมาณ1,000 ล้านบริษัทจังหวัดใหญ่ๆ1,000 ล้าน 30% คุณได้300 ล้านแล้วปีนึงคุณอยู่กี่ปี3 ปี 4 ปี3 4 12คุณได้เท่าไหร่โอ้โห คุณเป็นเศรษฐีพันล้านแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงกล้าลงทุนลงขันกันลงนายกอบจลงอะไรต่างเพราะอะไรมัน 30% น่ะ สบายอ่ะ 30% มาจากอะไรเงินทอน นะประมูลงานปกติก็เอาเงินทอนก็ส่วนนึงไอ้นี่ก็ไอ้ไม่เกิน500,000นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสบายเลยอ่ะ นะฮะนะครับนี่คือนะครับผมเชื่อว่าสสไอก็ต้องพยายามติดตามเอาเงินภาษีคืน นะครับอันนี้คือความจริงในประเทศนะอยากให้ตาสว่าง นะครับอยากให้ตาสว่าง นะครับอันไหนที่ฮีโร่เนี่ยช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือประเทศชาติสร้างถนนคนละเรื่องแต่เรื่องจัดซื้อจัดจ้างต้องตรวจสอบ และผมเชื่อว่าสสไอแห่งพรรคส้มต้องทำหน้าที่เต็มที่เพราะที่ผ่านมาตึกประกันสังคม 7,000 ล้านเขาก็โอ้โหตรวจสอบจนได้รับหมายศาลไปแล้ว นะครับ นะฮะนี่คือภัยร้ายครับ บางคนถามว่าแล้วทำไมต้องไปยุ่งกับฮีโร่คนนี้ก็ฮีโร่คนนี้มันดัง นะครับ มันดังนะมันดัง นะครับกระแทกไปนี่มันโอ้โหมันจะเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆมันจะเกิดกระแสในการเขาเรียกอะไร นะครับ นะครับในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรากระแทกเข้าไป นะครับกระแทกเข้าไปนะครับกระแทกเข้าไปนะครับแล้วเรามันจะเกิดโอ้โหแรงกระเพื่อม นะครับ นะถ้าเราไปดูในมาตรา8ของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างนะครับในมาตรา8เขาบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นะครับ หน่วยงานของรัฐ ต้องนะจะจ้างใครเนี่ยไม่เกิน500,000เนื้ออะไรต่างๆต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่รัฐ นะครับนะต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่รัฐนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บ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 นะครับเดี๋ยวก่อนนะ และต้องสอดคล้องกับหลักการดังต่อไปนี้มีทั้งหมด4ข้อนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างนะครับมี4ข้อพี่น้องประชาชนผมจะคุยภาษาชาวบ้านมาตรา8นะครับ ของกฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นะครับหนึ่งต้องคุ้มค่า ต้องคุ้มค่า นะครับคุ้มค่าต่อรัฐ นะคุ้มค่าต่อรัฐราคาเหมาะสมนี่ข้อแรกเลยเรื่องความคุ้มค่า นะแต่เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราจ้างฮีโร่เนี่ยคุ้มค่าต่อหน่วยงานของรัฐหรือคุ้มค่าต่อรัฐมนตรีอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าคุ้มค่าไหม ซึ่งพรรคส้มก็ไปต่อแน่นอนนะครับอันที่สองโปร่งใสไหม นะครับโปร่งใสไหมครับการจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใสไหมเปิดเผยมีใครรู้ไหม นะครับไม่ใช่ว่าใครเปิดเผยปุ๊บเดินทางไปถามทำไมต้องแฉผมอะไรต่างไม่ได้อย่าไปขู่เขานะอย่าขู่เขาโดยเฉพาะสำนักข่าวอิสระเนี่ยเขาไม่กลัวนะ เขาแฉอินฟูอะไรต่างๆไม่ใช่เดินทางไปขู่เขานะอย่ากลัวนะครับ ต้องเปิดเผยนะครับโปร่งใสก็เปิดเผยได้สังคมต้องรับรู้เพราะคุณเอาเงินภาษีมาใช้เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมทำไมจิ้มเฉพาะอินฟู นะครับสสไอก็ต้องถามว่าเอ้ยทำไมกระทรวงเกษตรจิ้มจ้างเฉพาะอินฟูทำไมไม่จ้างคนอื่นด้วย